ดุสิต แก้วอนุรักษ์ หรือคุณบอส ชายหนุ่มจากแดนสตอ ดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง อยู่กับครอบครัวอย่างอบอุ่นและมีความสุข บนแผ่นดินแหล่งธรรมะจังหวัดสกลนคร คุณบอสเล่าถึงความรู้สึกครั้งแรกที่ตัดสินใจเดินทางมาประกอบอาชีพที่เมืองอีสานว่า มีความกังวลในเรื่องความแตกต่างทางด้านประเพณีและวัฒนธรรม แต่พอได้มาสัมผัสในพื้นที่จริงกลับพบว่า ผู้คนที่นี่มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี ง่ายต่อการปรับตัวอยู่ร่วมกันอย่างเป็นปกติสุข
จริงๆมันอยู่ที่ตัวเราเมื่อเราปรับตัวได้นะครับนะ เราก็สามารถที่อยู่ในสังคมได้นะครับซึ่ง เราต้องเข้าใจความเป็นอยู่ของคนทางภาคอีสานนะครับและเราต้องปรับตัวเองนะ ให้ให้กลมกลืนกับเขานะครับและเราอยู่ร่วมกับเขาได้นะครับ ผมก็มอง ว่า ทางภาคอีสานของเราเนี่ยนะซึ่งทางด้านการสื่อสารในการใกล้ชิดหมู่บ้าน นะ อยู่กันเป็นกลุ่มนะบ้านก็อยู่ติดติดกันเนี่ย นะผมมองว่าพัฒนาได้เร็วครับ
โดยอัตลักษณ์ของสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความยืดหยุ่นสูง มีการเคารพและยอมรับในความหลากหลายทางประเพณีและวัฒนธรรม มีความพยายามปรับตัวเข้าหากัน และยอมรับความแตกต่าง ทั้งเรื่องเชื้อชาติ ศาสนา จึงทำให้คุณดุสิตมีความมั่นใจว่า เราคนไทยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นปกติสุขในทุกพื้นที่ของแผ่นดินไทย
ผมยืนยันครับว่าทางคนภาคใต้ขึ้นมาอยู่อีสานอยู่ได้ครับ นะซึ่งปรับตัวมีความเข้าใจ คนอีสานไปอยู่ภาคใต้อยู่ได้ครับนะ ซึ่งหลายคนทางภาคอีสานนะครับไปอยู่ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็ มีความขยัน นะครับจนลูกสาว เจ้าของสวนยางยกลูกสาวให้ครับ ก็ได้แต่งงานมีลูกมีหลาน นะครับนะแล้วก็เรียนรู้พูดภาษาใต้ได้ครับ
ความเป็นพหุวัฒนธรรมของไทยยืนยันได้ว่า แม้จะมีความหลากหลายของวิถีชีวิต มีความแตกต่างของเชื้อชาติ ศาสนาและวัฒนธรรม แต่ทุกคนคือคนไทยที่ต้องเคารพในหน้าที่ สิทธิเสรีภาพของกันและกัน จึงจะทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคมไทย ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน